พระคาถาหัวใจพระธรรม เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน เสริมบารมี แก้คุณไสย ถอนพิษและแก้พิษร้าย พระคาถาหัวใจพระธรรม เป็นคาถาที่มีพลังอำนาจครอบคลุมหลายด้าน ทั้งในเรื่องของการเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม การคุ้มครองป้องกันภัยอันตราย และการถอนพิษหรือขจัดพลังร้ายที่เกิดจากการกระทำของคุณไสย ช่วยเสริมดวงชะตาในด้านความเมตตาและความปลอดภัย เหมือนมีเกราะกำบังที่ช่วยคุ้มครองรักษาผู้สวดจากการถูกคุกคามโดยสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลาย ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา9 รอบ หีมะสังอังคุ อาปามะจุปะ สังวิทาปุกะยะปะ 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 ทีมะสังอังคุ อาปามะจุปะ สังวิทาปุกะยะปะ ทีมะสังอังคุ อาปามะจุปะ สังวิทาปุกะยะปะ ทีมะสังอังคุ อาปามะจุปะ สังวิทาปุกะยะปะ พระคาถาหัวใจพระธรรมเจ็ดคัมภีร์พระสูตรพระวินัยนี้จะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมปกป้องผู้สวดให้อยู่ยงคงกระพันปลอดภัยจากพิษและอันตรายรวมถึงช่วยปัดเป่าคุณไสยและสิ่งชั่วร้ายที่อาจกระทบชีวิต ผู้ที่สวดบริกรรมด้วยความศรัทธาพร้อมกับปฏิบัติดีจะได้รับการคุ้มครองทั้งทางร่างกายและจิตใจ พร้อมเสริมสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตทุกด้าน